วันนี้นะคะเนื่องในวันแห่งความรักนะคะ ครูอุ่นก็อยากจะมาชวนทุกคนนะคะทำเรื่องต่อไปนี้กับลูกนะคะ เรารักลูกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นครูอุ่นจะพาทำสามสิ่งนี้ค่ะให้ลูกนะคะ ในวันแห่งความรักค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีเคล็ดลับอะไรบ้าง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นภัส Family นะคะ บ้านแห่งความรู้สำหรับครอบครัวค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูอุ่นก็จะมี สาม เคล็ดลับมาให้นะคะอ่าเป็น สาม เคล็ดลับที่ใช้ในการพูดคุยกับลูกนะคะ เพื่อที่เราจะสื่อความรู้สึกว่าเราอะรักลูก คือทุกคนอะรักลูกใช่ไหมคะ ครูอุ่นก็รักลูก และครูอุ่นก็เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ทุกคนก็รักลูกเช่นกันนะคะ แต่ทีเนี้ยการที่เราไม่ได้พูดความรักออกไป เราไม่ได้สื่อสารออกไปนะคะ เรามีแต่คิดว่า อ่า การที่เราสอนลูกทุกวันทุกวัน เนี่ยนะรีบตื่นแต่เช้านะ อาบน้ำแปรงฟันนะ โน่นนี่นั่น เราบ่นไปทุกอย่างนั่นคือมันคือความรัก แล้วลูกจะรู้เองว่าเราบ่นเพราะเราเราอะรักลูกนะคะ แต่ที่จริงแล้วลูกอะไม่เข้าใจนะคะ การบ่นมันก็คือการบ่น มันไม่ใช่การแสดงความรัก เพราะฉะนั้นวันนี้ครูหุ่นจะมาแนะนำสามเคล็ดลับนะคะ ที่เราจะแสดงความรักต่อลูกค่ะ อย่างที่หนึ่งนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือตอนลูกตื่นเช้าขึ้นมานะคะ ตอนลูกตื่นเช้าขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยค่ะ สิ่งที่เราจะใส่ให้กับลูกนะคะ ก็คือความรู้สึกที่ดี มีความสุขที่ได้ตื่นเช้าขึ้นมา อ่า คือแบบว่า พาลูกทำใน คือให้ลูกเกิดความรู้สึกที่เป็น positive อะค่ะ ก็คือเป็นความรู้สึกในเชิงบวก คือความรู้สึกที่มีพลัง มีความ อ่า อ่า กระปรี้กระเปร่าสดชื่นแจ่มใสที่ได้ตื่นเช้ามาเพื่อที่จะทำเป้าหมายของเราทุกๆสิ่งทุกอย่างให้เป็นความจริงอะไรประมาณนี้ค่ะ คือใน คนเราใช่ไหมคะ ธรรมชาติของคนเราคือปกติบางทีเรา เราจะง่ายมากที่เราจะคิดลบ แล้วพอเราตื่นเช้ามายิ่งใครที่ชอบดูข่าวใช่ไหมคะ ก็จะดูข่าวและข่าวในทีวี แล้วก็จะมีข่าวโน่นนี่นั่น ยิ่งช่วงนี้ยิ่งมีข่าวที่แบบว่า เอ่อ อะไรที่มันไม่ดีไม่ดีเยอะมากเลย แล้วมันก็จะทำให้จิตใจเราหม่นหมองใช่ไหมคะ แม้กระทั่งตัวของเราคุณพ่อคุณแม่นี่แหละค่ะ จิตใจหม่นหมอง ทีนี้พอเรา เอ่อ ลูกเราอาจจะนอนตื่นสายนิดนึง แล้วเราก็รู้สึกเริ่มหงุดหงิดแล้ว พอลูกตื่นขึ้นมาเราก็บ่นใหญ่เลยนะคะ ถ้าเราบ่นใหญ่เลยว่าเนี่ยตื่นสายนะ ทำไมไปโรงเรียนสายโน่นนี่นั่น มันก็หมายความว่าเช้านั้นน่ะลูกตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกที่เป็นลบนะคะ หรือ negative เพราะฉะนั้นความรู้สึกลบถ้าเราใส่แบบนี้ให้ลูกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทุกวันนะคะ ลูกก็จะรู้สึกว่า คือ ลูกก็จะเป็นคนคิดลบ เอาเป็นว่าลูกเป็นคนคิดลบ คนคิดลบจะคือจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความสุขในตัวเอง ยากที่จะหาความสุขในตัวเองได้ โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำนั้นก็คือเราจะต้องใส่ความคิดบวกให้กับลูก แล้วความคิดบวกมันต้องเริ่มตั้งแต่เช้าเลย คือตื่นนอนขึ้นมาปุ๊บเนี่ย สิบ นาทีแรกนะคะ สิบ นาทีแรก เราต้องสร้างความคิดบวกให้กับลูก เช่นเราก็กอดลูกแล้วก็บอกว่าเช้าแล้วนะลูก ตื่นเช้านะ ตื่นนะ ตื่นขึ้นมานะคะ ดูซิว่า อา ได้ยินเสียงนกไหม เสียงนกร้องนะลูกนะ เสียงนกร้องตื่นขึ้นมานะคะ สงสัยก็คงจะร้องเรียกน้องมั้ง สงสัยเรียก อย่างครูองุ่นนะ ครูองุ่นน้องพิมพ์เขาชอบนกมาก ครูองุ่นก็จะบอกว่า เอ่อ เสียงนกร้องเนี่ย นกเขาคงตื่นขึ้นมาทักทายน้องผิงผิงนะลูก เห็นไหม นกเขาคงจะบอกว่าสวัสดีตอนเช้าน้องผิงผิง เป็นยังไงบ้าง เมื่อคืนหลับฝันดีไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเราต้องแบบให้ลูกรู้สึกว่า เออ เช้านี้มันตื่นขึ้นมามันมีอะไรที่แบบน่าทำเนาะ มันสดชื่นแจ่มใสจังเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็อาจจะบอกต่อไปว่า อ่า เนี่ย วันนี้นะไปโรงเรียนนะ มันจะมีกิจกรรม อย่างวันนี้ใช่ไหมคะ มันเป็นวันวาเลนไทน์ใช่ไหมคะ เราก็บอกลูกเลย รู้ไหมวันนี้เป็นวันอะไรคะ วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์นะ วันวาเลนไทน์คือวันที่ทุกคนแสดงความรักต่อกัน เพราะฉะนั้นแม่ตื่นขึ้นมาตั้งแต่เช้าเลยแม่ขอกอดหนูหน่อย แม่อยากจะบอกหนูว่าแม่รักหนูมาก อะไรแบบเนี้ยค่ะ คือใส่อะไรก็ตามที่มันเป็นความคิดบวกให้กับลูกทั้งหมดเลยนะคะ เรา เราอย่าเพิ่งอันไหนที่ ที่ผ่านมานะคะ ถ้าใครลูกตื่นขึ้นมาแล้วบ่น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 เนี้ย เราทำมาอย่างเงี้ย อันนี้ให้เปลี่ยนใหม่เลยนะคะ ไม่เอานะคะ แบบเนี้ย ต่อไปตัดเนาะ อ่ะ ข้อที่หนึ่งเราจบนะคะ ข้อที่สองนะคะ ที่สองสิ่งที่เราต้องทำให้กับลูกก็คือ กอดลูกค่ะ กอดลูก ครูหุ่นพูดไปแล้วแหละเมื่อสักครู่ก็คือกอดลูก แต่นี้เราจะไม่กอดลูกเฉพาะตอนตื่นนอนขึ้นมานะคะ แต่เราจะกอดลูกด้วยเวลาเราไปส่งลูกไปโรงเรียน หรือถ้าใครส่งลูกขึ้นรถตู้ก็คือกอดลูกตอนก่อนที่ลูกจะขึ้นรถนะคะ นะคะ กอดลูกพร้อมกับบอกลูกว่าแม่รักหนูนะ อ่า แม่รักหนูมากที่สุดในโลกเลย แม่เชื่อว่าหนูทำได้ ให้ตั้งใจเรียนนะลูกวันนี้ แม่จะรอหนูนะ อะไรแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ สาม แบบอย่างนี้เลยนะ คือกอดลูกนะคะ กอดลูกก่อนไปโรงเรียนนะคะ กอดลูกก่อนไปโรงเรียน อ่ะ หอมแก้มด้วย สำคัญมาก ครูก็หอมค่ะ หอมแก้ม คือถ้าใครยังไม่เคยทำ ทำซะนะคะ มันจะสร้างความแน่นแฟ้น แนบแน่นให้กับเรากับลูกนะคะ มันไม่ ไม่เกิดช่องว่างระหว่างเรากับลูกนะคะ ถ้าลูกโตขึ้นมันจะยากมากเลยที่เราจะทำแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องทำตั้งแต่ตอนเล็กๆ ให้ลูกคุ้นชิน แล้วลูกก็ต้องหอมแก้มเราด้วย แล้วก็กอดเราด้วย อะไรแบบนี้ คือระหว่างกันและกันนะคะ กอดลูกหอมแก้มลูก แล้วก็บอกลูกว่าแม่รักหนูมากนะ อ่ะ แล้วก็บอกลูกต่อไปว่าเนี่ยนะ แม่ให้จำไว้ว่าแม่รักหนูมากที่สุดในโลกเลยอะไรเงี้ยแล้วก็บอกลูกวันนี้ตั้งใจเรียนนะลูกนะแม่จะรอหนูนะอะไรแบบเนี้ยนะคะเนี่ยค่ะเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนะคะสุดท้ายข้อที่สามนะคะสิ่งที่เราต้องทำให้กับลูกนะคะ ถ้าเรารักลูกนะคะเราต้องทำให้กับลูกก็คือ การแสดงความรักทุกๆรูปแบบนะคะ ซึ่งการแสดงความรักในทุกรูปแบบเนี่ยแล้วแต่ทุกคนจะจะใส่แล้วกันค่ะแล้วแต่ทุกคนเลยครูองุ่นเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่แต่ละคนน่ะมีการแสดงออกไม่ไม่เหมือนกันที่เราแสดงออกแล้วลูกรู้ว่าอันเนี้ยเรารักลูกอย่างเช่นถ้าลูกครูองุ่นเนี่ยคือลูกครูองุ่นจะเป็นคนที่ชอบฟังนิทานมากเพราะฉะนั้นสิ่งที่ครูองุ่นจะใส่ให้ลูกคือทุกวันคือต้องเล่าเล่านิทานกันแล้วก็เกาหลังอะไรแบบเนี้ยนะคะคือถ้าครูองุ่นเล่านิทานให้ลูกฟังอ่าลูกลูกมาหาใกล้ๆแล้วเรากอดลูกแล้วเราเล่านิทานให้ลูกฟังเกาหลังให้ลูกอะไรอย่างเงี้ยลูกก็จะรู้ว่าอ๋อเนี่ยคือแม่รักอะไรแบบเนี้ยนะคะอ่าหรืออย่างอย่างถ้าสามีครูองุ่นก็คือเขาจะคือระหว่างเขากับลูกอ่ะคือเขาจะชอบ คือสามีจะชอบเล่าเรื่องตลกให้ลูกฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเล่าอะไรที่มันเป็นสาระเป็นความรู้แล้วก็แบบสอดแทรกมุกตลกใส่ตลกเข้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วลูกก็จะชอบเวลาเจออะไรเขาก็จะชอบไปถามป๊าป๊าอันนี้มันคืออะไรนี้อะไรแล้วป๊าป๊าเขาก็จะเล่าให้ฟังแล้วก็ใส่มุกตลกไปด้วยเขาก็หัวเราะกันกิ๊กกักกิ๊กกักกันสองคนพ่อลูกอะไรแบบเนี้ยค่ะนั่นแหละค่ะแต่ก็คือครูองุ่นเชื่อว่าทุกคนน่ะคงจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งระหว่างเรากับลูกที่ที่เราทำกิจกรรมร่วมกันในตรงนั้นแล้วสื่อให้เห็นว่าสื่อคือเราใจกับใจของเรากับใจของลูกอ่ะสื่อเข้าหากันได้อะค่ะว่าอันเนี้ยนะเราทำแล้วเรามีความสุขด้วยกันทั้งสองคนแล้วแสดงให้เห็นว่าเราอ่ะรักกันมากๆเลยอะไรประมาณเนี้ยนะคะนั่นแหละค่ะทำสิ่งนั้นแหละค่ะทำทุกๆวันสม่ำเสมอเป็นประจำนะคะอย่าหยุดนะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะไม่ว่าจะวันนี้ฝนตกวันนี้รถจะติดหรือวันนี้เราจะเหนื่อยจากงานวันนี้เราจะเครียดจากงานเราจะเจอเจ้านายดุหรือเราจะอะไรก็ตามอะค่ะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ no matter what happened นะคะก็คือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะสิ่งเหล่านี้สามสิ่งนี้เราต้องทำทุกๆวันนะคะทำทุกวันสม่ำเสมอ โอเควันนี้อาจจะเป็นวันวาเลนไทน์ใช่ไหมคะทุกคนแสดงความรักต่อกันแต่ครูองุ่นถือว่าถ้าใครยังไม่ได้เริ่มก็คือขอให้เป็นวันนี้เป็นวันเริ่มแสดงความรักต่อลูกแล้วกันนะคะแล้วทำแบบนี้ไปเรื่อยๆตลอดไปนะคะแล้วท่านจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวลูกแล้วก็ครอบครัวบรรยากาศในครอบครัวและตัวเราและทุกๆสิ่งทุกๆอย่างแน่นอนค่ะอย่าลืมนะคะพ่อแม่สำคัญที่สุดไม่มีใครสำคัญที่สุดสำหรับพ่อแม่แล้วค่ะถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมกด subscribe นะคะติดตามช่องนภัส Family ของครูองุ่นนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ
Welcome to enjoy our video and click the subscribe so you don't miss your episodes. Bye bye.